เราจะยอมโดนเอาเปรียบแบบนี้หรือว่าเราจะลุกขึ้นมาเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับตัวเอง สืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้าครับที่ผมทำสรุปการคำนวณ OT ไว้ให้กับพวกพี่ๆนะครับผมก็มีพี่ๆหลายๆคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น ลักษณะนี้ จริงๆผมก็เข้าใจถึงความจำเป็นและก็ความกังวลของพี่ๆหลายๆคนนะครับแต่ว่า เราจะยอมให้ มันเป็นไปแบบนี้จริงๆหรอเราจะยอมให้ตัวเองโดนเอาเปรียบไปแบบนี้ก็คือว่าหลังจากที่ผมได้ลองคุยกับหลายๆท่านนะครับเขาก็มีความกังวลว่าถ้าเกิดเราแจ้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วอย่างเงี้ยครับทางโรงงานรู้ว่า เราเป็นคนแจ้งเขาก็กลัวว่า ทางโรงงานจะกลั่นแกล้งเราหรือเปล่าจะไม่ต่อสัญญาเราหรือเปล่าจะส่งเรากลับหรือเปล่าจะโดนแบบไม่ปล่อย OT หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่พี่ๆหลายๆคนกังวลนะเนาะ ผมอยากจะบอกว่าด้วยความที่เราอะครับเป็นแรงงานที่มาถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็มีหลายๆหน่วยงานที่รอ support เราอยู่นะครับยกตัวอย่างก็เช่น1955 หรือว่าสำนักงานแรงงานไทยที่ไทเปหรือว่าจะที่เกาสงนะครับทางนี้ก็มีแบบช่องทางให้เราติดต่อทั้งสายด่วนที่ให้เราโทรเข้าไปอะครับที่1955อย่างเงี้ยเราก็ลองปรึกษาดูได้เงี้ยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าเรามาเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับเราก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายก็คือกฎหมายแรงงานนะกำหนดให้เรามีเงินเดือนเท่านี้ มีค่า OT เท่านี้เราก็สมควรที่จะได้รับตามนี้ก็คืออยากให้เกิดความตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าเราเหนื่อยเราทำงานเราก็ต้องได้รับค่าตอบแทนที่มันอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะครับอันนี้เราพูดถึงตามพื้นฐานของกฎหมายเลยนะสำหรับพี่ๆที่เป็นแบบผีน้อยอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะไม่ไปแตะตรงนั้นอย่างเงี้ยครับแต่เนี้ยเรามาพูดถึงพี่ๆที่มาแบบถูกต้องตามกฎหมายในส่วนนี้ครับผมอย่างโอที่ทำวันเสาร์8ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับสมควรจะได้ 1,450 เหรียญไต้หวันแต่ก็ได้900กว่าก็คือได้เหมือนวันปกติอย่างเงี้ยครับในส่วนนี้ผมมองว่าถ้ากฎหมายเขากำหนดมาแล้วว่าต้องได้ 1,450 ก็สมควรจะได้ 1,450 อย่างเงี้ยครับมันควรจะต้องตรงไปตรงมาแต่ว่าพี่ๆบางคนก็อาจจะเลือกแบบ ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากไปเรียกร้องให้มันเกิดการบาดหมางขึ้นอย่างเงี้ยครับก็คือเลือกที่จะกลัวไว้ละแล้วก็แต่ผมก็เข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกเข้าใจความกังวลแต่ว่าถามว่าเราจะยอมให้เขาเอาเปรียบแบบนี้ไปเรื่อยๆมัน มันจะดีเหรออย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากมาขอคำแนะนำจากพวกพี่ๆที่อยู่ไต้หวันมาหลายๆปีแล้วหรือว่าพี่ๆที่อาจจะมีแบบไอเดียดีๆมาเสนอแนะอย่างเงี้ยครับช่วยเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้หน่อยว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ดี เราจะข้ามผ่านปัญหาเนี้ย บรรลุปัญหานี้ไปด้วยกันอย่างไรดีนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงจริงๆอ่ะเพราะว่าสมมุติว่าในโรงงานผมคำนวณแล้วว่าผมทำ OT เท่านี้จะต้องออกมาเท่านี้มันก็จะออกมาตามนี้เป๊ะๆนะครับส่วนในกรณีที่มันมีแบบความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะตั้งคำถามกับมันได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วผมก็จะได้คำตอบกลับมาเสมอผมก็เลยไม่ได้มีปัญหาในส่วนนี้ผมก็อยากจะขอคำแนะนำว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรดีในเมื่อเรามีหน่วยงานที่เราสามารถร้องเรียนได้แต่ว่าพี่ๆก็ให้เหตุผลว่า ไม่อยากมีปัญหา หลับหูหลับตา ทนมันไปอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมก็มองว่า ปัญหาแต่ละคนก็ให้แต่ละคนเป็นคนตัดสินใจอะครับในเมื่อยอมรับได้ที่จะเป็นแบบนั้นอันนี้เราก็ไม่ก้าวล่วงกันนะครับแต่ว่าถ้าถามผมว่าอยากให้มันเป็นแบบไหนก็อยากจะให้มันตรงไปตรงมามากกว่าก็อย่างที่ผมบอกอะครับว่า